หลังจากที่ทั้งไทยและกัมพูชาได้ร่วมลงนามสันติภาพโดยข้อตกลงขั้นแรกที่จะสร้างความเชื่อมั่นนั่นก็คือให้ทั้งสองฝ่ายถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้ง โดยทั้งสองฝ่ายเริ่มดำเนินการถอนอาวุธหนักเช่นปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องออกจากพื้นที่ชายแดนตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งฝ่ายไทยได้ถอนอาวุธกลับไปยังหน่วยที่ตั้งในส่วนลึกของประเทศเช่นจังหวัดลพบุรีซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนพอสมควรในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาถอนไปตั้งในพื้นที่ที่ยังไม่ห่างจากแนวชายแดนมากนักทำให้เกิดความกังวลในหมู่ประชาชนและฝ่ายไทยการถอนนี้เป็นเพียงการถอนอาวุธหนักออกไปแต่กองกำลังป้องกันแนวชายแดนทั้งสองฝ่ายยังคงประจำการอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบเดิมเพื่อรักษาอธิปไตยและป้องกันชายแดนแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือมีการตั้งข้อสังเกตว่ากัมพูชาอาจถอนรถถังออกไปเพียงไม่กี่คันในลักษณะโชว์ต่อสายตาผู้สังเกตการอาเซียนและสื่อเพื่อแสดงความจริงใจตามข้อตกลงต่อมาแหล่งข่าวทางทหารในท้องถิ่นของไทยและสื่อหลายแห่งได้รายงานถึงความพยายามของทหารกัมพูชาในการขุดหลุมหรือใช้พื้นที่ป่าเพื่ออำพรางรถถังซึ่งการกระทำดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงโดยสมบูรณ์ซึ่งก็ยังก้ำกึ่งอยู่ว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จนกระทั่งล่าสุดด้านจ่าไอซ์ทัพฟ้าอดีตทหารอากาศชื่อดังได้เปิดเผยคลิปทหารเขมรที่ถูกลงโทษอย่างรุนแรงและป่าเถื่อนเนื่องจากว่าถ่ายภาพฐานลงโซเชียลและทำให้ประเทศไทยได้เห็นว่าเขมรมีการซุกซ่อนรถถังจริงโดยจ่าไอซ์ได้แปลจากภาษาเขมรเป็นไทยว่าทหารเขมรโพสต์ไม่คิดเลยว่าลงภาพฐานเขมรเพียงแป๊บเดียวพวกเสียมจะเอาไปโพสต์จนโดนลงโทษคลิปจากฝั่งเขมรเผยภาพโดนโบยลงโทษเพราะเปิดเผยภาพฐานที่ตั้งแอบรถถังไว้ในหลุมพรางจนฝ่ายไทยเอาไปเปิดเผย เห็นว่าโดนโบย30 ที นอกจากนี้เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา ทางด้านจ่าไอซ์ก็ได้โพสต์ข้อความเหมือนมีนัยยะบางอย่างผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งน่าจะได้ยินข่าวมาจากไหนแน่ๆ โดยมีรายละเอียดว่าเขมรถอนกำลังจริงๆ ถอนจากจุดอื่น ไปเติมแถวแนวภูมะเขือกับตาเมืองธมเพียบ ดูท่าแล้วการลงนามสันติภาพ ก็คงเหมือนเดิมเหมือนกับทุกครั้ง เขมรยังคงพยายามเล่นนอกเกมอยู่ตลอดเวลา แบบนี้ไทยเรา ยังควรที่จะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษต่อประเทศแบบนี้อยู่อีกหรอ?